แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสัตย์สิทธิภา คุณสายฟีวี8คุณเซฮายและคุณนภัสมาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ กลับมากับแอตโตอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อารมณ์เหมือนเป็นคลิป talk แล้วกันนะครับนะ จริงๆมันจากที่เห็นคำหน้าจอนี่ก็คือหัวข้อทั้งหมดแหละ เอาสืบเนื่องก่อนว่ามันเกิดจากอะไร คือ มันเกิดจาก เมื่อครั้งหนึ่งครับจำไม่ได้แล้วสักพักใหญ่ๆมีช่วงหนึ่งที่ช่องเราไลฟ์กันบ่อยมากนะครับ แล้วก็มีน้องๆในช่องแชทนี่แหละ พูดขึ้นมาว่า พี่ ในเกมอ่ะ Vanguard ZERO เนี่ยมันน่าจะมีแบบแชทคุยกันเนาะนะครับ มันก็เป็นอันนี้มันเป็นจุดจุดหนึ่งแล้วก็จริงๆมันก็มีอีกหลายๆจุดที่ พอเอาเข้าจริงๆอ่ะกลับมามองอ่ะครับแอตโตเคยเล่น การ์ดเกมออนไลน์ เรียกได้ว่าก็หลายเกมอยู่ แล้วก็เป็นหัวใหญ่ๆหลายเกม Hearthstone Magic Arena Van Zero ยูกิก็พอเข้าไปดูบ้างปะปายนะครับ ยูกิ Duel Links ก็ไปเล่นมานะโอเคประมาณ4เกมนี้แล้วกันทุกเกมไม่มีแชทครับมีคือจะมีไอ้ส่วนของการแชทเนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ในแมตช์ของการแข่งขัน มันจะอยู่แบบว่าห้องของกรุ๊ปเรา อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้รู้สึกว่าแล้วทำไมเกมการ์ดมันไม่มีแชทวะเกมการ์ดออนไลน์ และจริงๆพอแอตโตนึกไปนึกมามันก็มีคำตกผลึกออกมาจริงๆถ้าถามว่าเรื่องนี้เราเคยพูดไหมเคยพูดไปในแชทแล้วแต่ว่ามันเป็นการพูดแบบทีเล่นทีจริงเราไม่ได้แบบไปสรุปเรื่องนี้ออกมาเท่าไหร่นะครับนะ อ่ะมาดูกันครับอย่างที่พูดไปคือเนี่ยในบรรดาเกมเนี่ยมันจะ ไม่มีแชทหรือ voice chat เลยแต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับเกมสมัยนี้นะถ้าเกมสมัยนี้อย่างพวก MOBA มีทั้งแชทมีทั้ง voice chat โอ้โห นะครับหรือว่าบางเกมก็มีเป็นแชทนะบางเกมก็จะมีเป็น voice chat อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแพลตฟอร์มยุคปัจจุบันน่ะพออินเทอร์เน็ตที่มันมีความเร็วสูง มันก็ทำให้แบบว่าอินเทอร์เน็ตอะ แรงขึ้นพอมันมีความเร็วสูงมันแรงขึ้นมันเลยทำหลายอย่างได้พร้อมกันทั้งเล่นเกมไปส่งสัญญาณเสียงไปอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนน่ะมันทำ เรียกว่าค่าเน็ตมันต่ำพอเน็ตมันต่ำเสร็จปุ๊บอะทำไปมันก็ lag มันก็แบบไปไม่เสถียรหรืออะไรอย่างงี้เขาก็เลยไม่นิยมกันช่วงแรกๆอะครับของการแชทเนี่ยจะเกิดจากพวกเกม RPG เวลาเราไปเล่นแล้วเราลงตี้กันมันก็จะมีแชทพิมพ์หาตี้หรืออะไรเงี้ยซึ่งโอ้โหเรียกว่ามีตั้งแต่ยุคแรกๆจริงๆครับแชทธรรมดานะยังไม่รวมถึง voice chat แล้วพอมายุคหลังเกมก็หลายๆเกมก็เริ่มพัฒนาพอเน็ตเริ่มแรงขึ้นเขาก็เริ่มพัฒนาให้ voice chat เพื่อเป็นการเล่นเล่นคุยกันเลยได้ง่ายกว่าเพราะบางทีพิมพ์เนี่ยเรากดคีย์บอร์ดก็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 เราต้องมานั่งenter แล้วก็มานั่ง พิมพ์คำแล้วก็เรียกว่าคีย์คำเข้าไปเพื่อจะคุยให้รู้เรื่องหรือสื่อสารให้รู้เรื่อง แต่มันทำให้มันมีเรียกว่ามันแบบมีการเสียเวลานิดนึงแต่พอเป็น voice chat อะมือเราเล่นไปปากเราพูดใส่ได้นะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่า voice chat มันโอเคมันได้รับความนิยมในเกมหลายๆเกมอย่างที่บอกไป RPG มีทั้งแชททั้ง voice chat ถูกป่ะMOBA โอ้อันนี้มีแน่นอนนะครับแม้ว่ากระทั่งเกม First Person หรือ R อะไรนะเกมยิงกันนะครับเกม R R เกมยิงกันแล้วกันเกมพวก First Person เกมยิงกันจำชื่อไม่ได้ นะครับ ก็มีการใช้ voice chat ในการคุยต่อให้เกมไหนไม่มี voice chat ปัจจุบันก็มีพวกแอปโปรแกรมหรืออะไรข้างนอกต่างๆนานาที่ เอาไว้คุยกัน Discord TS อะไรอย่างเงี้ยบลาบลาบลานะครับแล้วแต่จะใช้กัน ซึ่งมันทำให้มีแต่พอเรามองกลับกันครับในแง่ของวงการการ์ดเกมออนไลน์การ์ดเกมออนไลน์นะดันไม่มี โปรแกรมนี้เลยจะมีอย่างมากคือเรากดไปที่ไอคอนของ unit ที่เราใช้แล้วมันมี Hello Good Nice GG อยู่แค่เนี้ยแม่งมีอยู่แค่เนี้ยถ้าเป็น Vanguard Final Turn มีอยู่แค่นี้ นะครับก็มันทำให้รู้สึกอ่ะและทีนี้แอตโตก็ไปลองคิดมาครับพอมันตกผลึกมาได้ก็ดีแล้วแหละที่รู้สึกว่ามันไม่มีแชทหรือไม่มี voice chat ถามว่าทำไมมีแชทหรือไม่มี voice chat อย่างแรกเลยครับ ถ้าเราสังเกตกันเอาแชทก่อน เกมที่มีแชท มันเริ่มมีที่ toxic มีการพิมพ์ด่ากันหรืออะไรกันพอมันมีการพิมพ์ด่าเมื่อก่อนอ่ะพอมันเป็นเทคมันไม่ได้เป็นสัญญาณดิจิตอลที่เป็นเสียงอ่ะ พอมันเป็นเทคอ่ะเขาก็จะพยายามบล็อกใครเล่นเกมออนไลน์เก่าๆก็จะเห็นว่าเวลาเราพิมพ์คำด่านะครับขออนุญาตยกตัวอย่างไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควยอะไรอย่างเงี้ยมันจะขึ้นเป็นดอกจันคือเขาบล็อกไว้แล้วเขารู้ว่าจะมีการพิมพ์อย่างนี้คนก็จะไปหาวิธีการพิมพ์แบบแปลกๆมาซึ่งนั่นแหละก็ช่างแม่งแต่ว่ามันเป็นการแชทแล้วแต่เราถ้าเราไม่ชอบคนไหนเราก็บล็อกแม่งทิ้งซะมันก็จะไม่เห็นถูกปะอันนี้สำหรับแชทธรรมดาแต่ทีเนี้ยพอมันหนักข้อขึ้น ถ้ามันเป็น voice chat เมื่อไหร่มันหนักข้อทันทีคือ เราไม่สามารถบล็อกได้เว้ยคือเกมก็จะบล็อกให้เราไม่ได้แล้วเพราะใครจะพูดอะไรใส่ลงมาก็ได้ศัพท์แสลงคำอะไรอย่างเงี้ยมันพูดอัดเข้าไปในเกมได้และเกมและพอสัญญาณเป็นสัญญาณเสียงอ่ะมันไม่ได้เหมือนแชทที่เราคีย์เข้าไปแล้วมันก็ดีดขึ้นมาแล้วมันก็โอเคถ้ามันเป็นคำที่ไม่โอเคเราก็บล็อกพอวันนี้มันเป็นคำอย่างเงี้ยมันก็เลยถูก ปล่อยออกไปกันง่ายและเราสังเกตครับเกมที่มี voice chat และเราเล่นกับคนอื่นส่วนใหญ่ต่อให้มีแชทก็ตามนะ มันจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่เรียกว่า toxic นะครับเราไม่ได้บอกว่าเกมมันไม่ดี มันคือสุดท้ายมันคือเรื่องของคนในเกมนั้นจริงๆทุกสังคมเกมมี toxic เกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นพวกชอบด่าพูดคำหยาบยั่วเหยียดชอบดูถูก มันทำให้สังคมเกมมันแย่ นะอันนี้หมายถึงในเกมอื่นนะแล้วเรามามองกลับกันครับ ไอเกมการ์ดเนี่ย ปกติรูปแบบปกติของเกมการ์ดคือเจอกันต่อหน้าเล่นกันหน้าต่อหน้าเลย มันมีปัญหาอะไรมันมีคือเกมการ์ดปกติอ่ะ มันมีคำว่า bluff กันอยู่ ในคำพูด ถามว่าพี่บัฟแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ยังไงหรือมันเป็นคำพูดประมาณไหนสมมุติว่าเราอยู่ในสถานะที่เราค่อนข้างได้เปรียบฝั่งตรงข้าม เราก็จะพูด ตีฮิตมีเทค ตีฮิตเดี๋ยวมี skill ตีฮิตยิง อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือการบัฟธรรมดาหนักไปกว่านั้นมันมีเบียวมันมีคำมันจูนีเบียวเนี่ยมันมีจริงๆนะ มันมีแบบนี่ตี ซึ่งแม่งโคตรน่ารำคาญเลย มันก็ เกมการ์ดจริงๆมันก็มีพวกนี้อยู่ และถามว่าเกมการ์ดจริงๆมันมี toxic ไหมเอาจริงๆการ์ดจริงๆกันต่อหน้าเขาไม่ค่อยกล้า toxic กันครับ เอาจริงๆพูดตรงๆตามหลักของมนุษย์เลยนะกลัวโดนส้นตีน เพราะว่า เราลองไปทำปฏิกิริยา toxic ใส่หน้าคนสิ คือในต้องให้ทำความเข้าใจว่าในออนไลน์อ่ะเราไม่ได้เจอหน้ากันเราส่งแค่เสียงพิมพ์แค่แชทมันก็ยังอะไรกันไม่ได้มันเลยมีการ toxic กันได้แต่ถ้าอยู่กันต่อหน้าพูดอะไรไม่เข้าหูเขาอะครับบางทีได้แดกหมัดแดกตีนกันเป็นเรื่องปกติเลยนะคือนั่นแหละคือเรื่องการความรุนแรงมันไม่ดีแต่ต้องยอมรับจริงๆว่า บางทีคนน่ะมันยังมีเส้นของความอดทนอดกลั้นที่มันไม่เท่ากัน บางคนเขาก็จะแสดงออกมาในรูปแบบฟิลขาดที่มันก็ไม่เท่ากันเหมือนกันบางคนถ้าเขาโมโหมากๆก็มีนะครับอันนี้เราพูดเรื่องนี้ไม่ได้เราแบบปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆต้องบอกว่ามนุษย์มันเกิดมาพร้อมกับความรุนแรง ในระดับหนึ่งเลยนะครับทีเนี้ยพอต่อหน้าโอเคมันอาจจะไม่ได้มี toxic ขนาดนั้นมันอาจจะมีแค่ bluff bluff ก็คือ bluff เป็นขั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยของการเล่นอยู่แล้วเพราะว่าการบัฟ เป็น เรื่องจิตวิทยาของการเล่นการ์ดพื้นฐานในระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพวกจูนิเบียลไอ้พวกนี้จริงๆก็หลายๆการ์ดก็มีกฎออกมาที่ทำให้พวกเนี้ยเบาบางลงเพราะว่าไม่งั้น มันก็จะแบบเกินเบอร์ไปนิดนึงนะครับ เสร็จปุ๊บทีเนี้ย พอเราเห็นจุดใหญ่ๆแล้วว่าทั้งการบัฟทั้งการเบียว อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะ ในการ์ดเกมจริงๆพอถ้าเข้ามาการ์ดเกมออนไลน์ครับ มันจะ มี point เพิ่มจุดใหญ่ๆเลยก็คือแม่งจะมี toxic เพิ่มเข้ามาด้วย โอ้โหยิ่งไม่เห็นหน้านะมึงถ้าเกมออนไลน์ถ้าเกมการ์ดออนไลน์นะมีแชทหรือ voice chat เมื่อไหร่นะ บอกเลยว่าความบรรลัยเกิดแน่ ขออนุญาตยกตัวอย่างครับอันนี้คือยกตัวอย่างขำๆแต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ในโลกจริงไหมถ้ามันเกิด มีครับ สมมุติแอตโตเล่น Vanguard อยู่แอตโตแบบเฮ้ยได้เปรียบในโลกจริงเราได้เปรียบเราก็ไม่อะไรเราก็ poker face ไปก็ได้หรือก็ ยิ้มยิ้มนิดหน่อยมุมปากอะไรอย่างงี้แต่พอถ้าสมมติเราเป็นคนปากดีอยู่แล้วแล้วใช้ voice chat แล้วแบบเราได้เปรียบโอ้ยเธอหน้ามึงสู้กูไม่ได้หรอกเนี่ยมึงเตรียมตัวตายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแม่งไอ้กระจอกการ์ดกาก deck จัด deck เหี้ยอะไรเนี่ย เกิดแน่ครับ มันเกิดแน่ อันนี้กรณี voice chat นะกรณี voice chat คืออันที่เหี้ยที่สุดนะกรณีแชทยังพิมพ์ด่าโอ้โหเล่นงี้มึงเลิกเล่นไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำพิมพ์ไอ้พวกนี้มันยังพอจัดการได้แต่ถ้าเป็น voice chat นะมึงโดนแน่จัดเหี้ยอะไรมาเนี่ยเล่นไม่เห็นเก่งเลยโอ้โหมึงเล่นอย่างงี้ไปเล่นกับขี้ไก่ไปอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมีแน่ๆครับซึ่ง เราปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าเอาจริงๆการ์ดเกมอ่ะการ์ดเกมในรูปแบบของความเป็นจริงแบบเรียแบบ paper เนี่ย มันมีสองอันนั้นอยู่แล้วมันมีเรื่อง bluff กับเรื่องไอ้นี่แล้วพอมันเอา toxic ไปยัดกับคำว่า bluff แม่งก็เป็นแบบ bluff แบบ toxic เข้าไปอีกเอา toxic ไปยัดคำว่าเบียวโอ้โหทั้งเบียวทั้ง toxic คือเละครับมีไม่ได้จริงๆ คือพอเราก็ตกผลึกแล้วสุดท้ายเราก็บอกว่าดีแล้วที่เกมการ์ดออนไลน์มันมีแชทหรือ voice chat ไม่ได้ เพราะไม่งั้น ยับครับยับจริงๆมันจะกลายเป็นว่าความ toxic มันจะทวีคูณคืออยากให้เข้าใจนะในระดับหนึ่งว่า การ์ดเกมจริงๆมัน toxic สูงมากในระดับหนึ่งอยู่แล้วมัน toxic มันคล้ายๆรูปแบบของการ toxic แต่มันไม่ใช่การ toxic นะคือมันคล้ายๆรูปแบบของการ toxic คือมันมีทั้งคนเบียวทั้งอย่างที่บอกทั้งคนเบียวทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วถ้ายิ่งมีเรื่องใน voice chat เข้าไปด้วยแน่นอนครับด่ากันมันปากแน่ไม่ว่าจะเป็นคนที่เสียเปรียบอยู่ด่าโห deck มึงโกงอ่ะเนี่ยมึงอย่างงู้นอย่างงี้มันก็มีสวนกันมันสวนกันสนุกแน่ครับและหลังจากนั้นเราจะไม่ได้ดูการ์ดเกมอีกต่อไปการ์ดเกมออนไลน์ต่อไปเราจะดูได้ดูด่าออนไลน์กันแทนนะครับซึ่งนั่นแหละ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เนาะหรือเขาอาจจะคิดเรื่องนี้มาแล้วหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดในมุมตรงนี้เลยก็ได้แต่ว่าก็มันก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอย่างที่บอกครับคือการ์ดเกมออนไลน์อ่ะมัน match คู่แบบ match ที่แบบ เวลา match ถ้าเราไม่ได้แข่งลงไปในทัวร์นาเมนต์อะไรเขาอะเวลามัน match คู่อย่างเงี้ยมันก็จะ match แบบใครก็ไม่รู้มาเจอกันด้วยซ้ำนะครับนะมึงได้ด่ากันข้ามโลกแน่นะครับนะโอเคใครคิดเห็นยังไงเรื่องนี้ครับ ลองคุยกัน <laughs> นะว่ามันจะ toxic หนักขนาดไหนหรือว่ามันจะแบบ มันมีก็ดีนะพี่เราจะได้แบบคุยกันหรืออะไรอย่างงี้หรือได้พิมพ์บอกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง มันจำเป็นไหมที่จะต้องมีด้วย นะมันน่าคิดเหมือนกันนะเรื่องพวกนี้เอาจริงๆก็นั่นแหละครับมันเป็นหัวข้อหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันเป็น point หลักๆของ point หนึ่งเลยนะของฝั่งการ์ดเกม ที่เป็นการ์ดเกมประเภทออนไลน์ซึ่งอย่างที่เราบอกว่าในหลายๆเกมมันไม่มี อาจจะมีมากกว่านั้นที่มีก็ได้นะครับแล้วเราไม่รู้ก็ได้แต่ก็นั่นแหละมันก็มีจุดสำคัญอะไรหลายๆอย่างที่ รู้สึกว่ามึงไม่มีเหอะ อย่ามีมันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้มาคุยกันสนุกๆครับเกี่ยวกับเรื่องวงการของการ์ดเกมนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยครับจะมีทั้งคลิปที่มาแชร์นู่นแชร์นี่นะครับจัด deck นะครับเล่นการ์ดแล้วก็คุยกันอย่างนี้นะครับแต่ยังไงก็ รอคลิปนิดนึงนะครับลงให้ดูกันทุกวันแน่นอนนะครับอย่างเช่นเคยครับชอบ คลิปของเรากดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ช่องเราด้วยถ้าชอบช่องเรานะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราแล้วก็ฝากแฟนเพจด้วยครับผม VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปของวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ